คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร 10 บนนะครับ หลัก 10 บน โอเคนะครับ ในสูตรของหลัก 10 บนนะครับ ในสูตรนี้ หลัก 10 บนมีดวงดาวกำกับอยู่ด้านบนนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะครับ อ่ะ เรามาดูนะครับ ในสูตรนี้นะครับ เข้าตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์ 64 16 กุมภาพันธ์ 64 นะครับ จาก 17 งวดก็เป็น 18 งวดครับ ขออนุญาตเป็นตัวเลขครับ เป็น 18 งวดครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ 1 งวดนะครับ แต่ล่าสุดเข้านะ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ ว่ามันวิธีการคำนวณยังไงกันนะครับ หลังจากกดติดตามแล้วเนาะนะครับ 16 กุมภาพันธ์ครับ ที่ออก 4 2 4 6 0 3 2 ตัวละ 39 นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่ 1 เห็นไหมครับ หลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่ 1 นะครับ 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 8 บวก 6 คงที่เป็น 14 ใส่ 4 4 บวก 2 คงที่เป็น 6 6 คูณ 4 6 4 24 ใส่ 4 4 บวก 6 เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 3 ได้ 0 บวก 3 ได้ อ่ะ 0 บวก 0 บวก 3 ได้ 3 3 บวก 9 คงที่ 0 บวก 3 บวก 9 ครับ 9 10 9 10 11 12 ใส่ 2 นะครับ ได้ 8464032 8464032 นะครับ 8464032 นะครับ เรามาดูนะครับ 1 มีนาคมครับ เรามาดู 1 มีนาคม 1 มีนาคมครับ ออก 538 2 ตัวล่างออก 73 73 นะครับ เลข 3 ครับ มาหลัก 10 บนเห็นไหมครับ ต่อมาครับ 1 มีนาคม 64 1 มีนาคม 64 คำนวณหลัก 10 บนได้ 624 624 6254 624 6254 นะครับ เรามาดูนะครับ 1 มีนาคมครับ ออก 422 422 เลข 2 ครับ มาหลัก 10 บนนะครับ ถึงแม้จะมาครบ 3 ตัวก็ตามนะครับ 16 มีนาคม 64 คำนวณหลัก 10 บนได้ 179 624 624 6254 1796254 นะครับ เรามาดู 1796254 1796254 นะครับ เลข 7 ครับ มาหลัก 10 บนครับ เลข 2 แถมมาหลักร้อยนะครับ 1 เมษายน 64 คำนวณหลัก 10 บนได้ 8464032 8464032 นะครับ เรามาดู เลข 8 ครับ มาหลัก 10 บนครับ รางวัลที่ 1 16 เมษายน 64 คำนวณหลัก 10 บนได้ 179 624 6254 1796254 นะครับ เรามาดู 1796 17 1796254 นะครับ เลข 7 ครับ มาหลัก 10 บนครับ เลข 2 แถมมาด้วย การมาครบ 3 ตัวบนเลยครับ 2 พฤษภาคม 2 พฤษภาคม 56 2 พฤษภาคม 64 นะครับ คำนวณหลัก 10 บนได้ 2 9578476 9578476 นะครับ เรามาดู 9578476 นะครับ เลข 7 ครับ เข้ามาหลัก 10 บนครับ เลข 9 แถมมาในหลักหน่วยด้วยนะครับ แล้วก็เลข 5 กลายว่ามาครบ 3 ตัวบนเลยครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณหลัก 10 บนได้ 9578476 9578476 นะครับ เรามาดู 9578476 นะครับ เลข 7 ครับ มาหลัก 10 บนครับ แล้วก็เลข 9 แถมมาหลักร้อยครับ 1 มิถุนายน 64 ครับ คำนวณหลัก 10 บนได้ 068 2810 26 068 2810 นะครับ เรามาดู 068 2810 นะครับ เลข 6 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 บนครับ จริงๆ มาครบเลยนะ 861 ครับ เข้ามาครบเลยนะครับ 16 มิถุนายนครับ คำนวณหลัก 10 บนได้ 3914032 3914032 นะครับ เรามาดู 3914032 3914032 นะครับ เลข 1 ครับ มาหลักสิบบนครับ 1 กรกฎาคม 64 ครับ คำนวณหลักสิบบนได้ 0682810 0682810 2810 นะครับ 0682810 นะครับ เลข 2 ครับ มาหลักสิบบนครับ 16 กรกฎาคมครับ คำนวณหลักสิบบนได้ 280698 280698 นะครับ 280698 เรามาดูนะ 1 สิงหาคมครับ ออก 261 เลข 2เลข 6 ครับมาหลักสิบบน เลข 2 แถมมาหลักร้อยครับ 1 สิงหาคม 64 ครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณหลักสิบบนได้ 624 6254 624 6254 ครับ เรามาดู 624 6254 นะ เลข 5 ครับ มาตำแหน่งของหลักสิบบนครับ 16 สิงหาคม 64 คำนวณหลักสิบบนได้ 9578476 9578476 นะครับ เรามาดู เลข 7 ครับ มาหลักสิบบนครับ เลข 4 แถมมาหลักร้อยครับ จริงๆ มาครบเลยนะ 475 นะครับ แต่โฟกัสที่หลัก 10 คือเลข 7 ครับ 1 กันยายน 64 ครับ คำนวณหลักสิบบนได้ 3914032 3914032 นะครับ เลข 3 ครับมาหลักสิบบนครับ นะครับ เลข 3 มาหลักสิบบนนะ ต่อมาครับ ต่อมาเอาเลข 9 แถมมาหลักร้อยด้วยนี่นะ 16 กันยายน 64 ครับ 16 กันยายน 64 คำนวณหลักสิบบนได้อะไร 9578476 9578476 นะครับ เรามาดู 9578476 เรามาดูนะครับ เลข 7 ครับมาหลักสิบบนนะครับ 1 ตุลาคม 64 ครับ 1 ตุลาคม 64 นะครับ คำนวณหลักสิบบนได้ 7350698 7350698 เห็นไหม 7350698 นะครับ 16 ตุลาคมออกอะไร 16 ตุลาคมออก 386 372 2 ตัวล่างออก 38 หลักสิบบนเลขอะไรเลข 7 ใช่ไหมนี่ เลข 7 เลข 3 แถมมาในหลักร้อยนะครับ แถมมา 1 ตำแหน่ง ก็เป็นนะครับ เข้ามา 2 ตำแหน่งนะครับ 16 ตุลาคม 64 ละ 16 ตุลาคม 64 นะครับ 386 372 2 ตัวล่าง 38 นะ ตามมาดู 3 บวกด้วย 2 เป็น 5 5 บวก 1 คงที่เป็น 6 ใส่ 6 6บวก6 6 7 8 9 10 11 12ใส่2 2บวก2คงที่เป็น4 4คูณ4คงที่เป็น6 4 4 16ใส่6นะครับ6บวก6เป็น12ใส่2 2บวก3คงที่เป็น5 5บวก5บวก9เป็น14ใส่4นะครับรู้สึกในงวดนี้มันจะหลุด1งวดนะครับแค่1งวดเท่านั้น ต่อมาครับ1พฤศจิกายน64 1พฤศจิกายนออกอะไรออก0 4 5 0 3 7 2ตัวละ95 95ใช่ไหมหลัก10บนเห็นไหมมันที่มันหลุด1งวดที่ผมบอก วันนี้ที่มันหลุดนะครับเราคำนวณต่อเลย0บวกด้วย8ได้ผลลบเป็น8 8บวก1คงที่เป็น9 9บวก6คงที่9บวก6เป็น15ใส่5 5บวก2คงที่เป็น7ใส่7 7คูณ4 7 4 28ใส่8อาทิตย์ละตัวนะ8บวก6คงที่เป็น14ใช่ไหมใส่4 4บวก3เป็น4 5 6 7ใส่7ครับ7บวก9คงที่7 8 7บวก7บวก9เป็น16ใส่6นะครับได้3ได้9 5 7 8 4 7 6นะครับ9 5 7 8 4 7 6นะเรามาดูนะครับ16พฤศจิกายน16พฤศจิกายนครับออก0 3 2 7 6 1 2ตัวละ57นะครับ เลข6หลัก10บนใช่ไหมนี่เลข6มาหลัก10บนครับเห็นไหม แล้วเลข7แถมมาหลักร้อยด้วย นะครับกลายเป็นว่าเข้ามา2ตำแหน่งในรางวัลที่1 16พฤศจิกายนนะครับอันนี้โฟกัสที่หลัก10บนนะเราอย่าลืมไป นะครับ7บวก7บวก8 7บวก8เท่าไหร่7บวก8เป็น15เปล่า15เราใส่15ก่อน ได้เท่ากันใช่ไหม15 15บวก1คงที่เป็น16ใช่ไหมใส่6 6 6บวก6เป็น12ใส่2เอาทีละตัว2บวก2คงที่เป็น4 4คูณ4 4 4 16ใส่6 6บวก6คงที่เป็น12ใส่2 2บวก3คงที่เป็น5 5บวก9คงที่5บวก9คงที่เป็นเท่าไหร่14ป่ะใส่4นะ ได้เท่าไหร่ละอ่ะ capture เลยครับ capture ได้หลัก10บนคือ6 2 4 6 2 5 4 6 2 4 6 2 5 4ตัวซ้ำก็ตัดออกนะมันก็จะได้เหลือน้อยตัวแล้วก็นำมาเทียบกับสูตรหลัก10ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะ โอเคนะครับ นี่เป็นสูตรของเด่น10บนนะครับ มีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับด้านบนนะ เข้าตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์ 64 สถิติ 18 งวด มีสูตรเล็กน้อยอยู่ 1 งวดเท่านั้น ล่าสุดเข้านะครับ กดติดตามมาเลย จะได้เห็นในทุกสูตรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รู้